ขอต้อนรับเข้าสู่ Ohm Channel นะวันนี้เป็นอีกวันที่ตื่นเต้นมากๆนะครับโอ้ยแว่นขึ้นฟ้า นะครับ เพราะว่าเราได้กลับมาพาทุกคนไปเที่ยวกันอีกแล้วนะฮะ โดยในวันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กันนะครับ ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะฮะ ตอนนี้เวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะฮะ เดี๋ยวเครื่องจะออกตอนประมาณเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนกว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อเครื่องที่ดูไบนะฮะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ จากนี้ไปดูไบแล้วก็อีกประมาณ 5 ชั่วโมงถึง 6 ชั่วโมง ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเกือบ2 ปีนะ 2 ปีกว่านะครับที่เราไม่ได้พาทุกคนไปเที่ยวกันนะครับ ซึ่งตอนนั้นที่พาทุกคนไปเที่ยวเนี่ยที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ก็คือตอนนั้นเป็นช่วงที่โควิดกำลังเริ่มระบาดพอดีนะครับ เพราะฉะนั้น นี่แหละ 2 ปีกว่าพอดีเกือบ2 ปีครึ่งนะครับ วันนี้เราจะได้พาทุกคนไปเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้มาที่สุวรรณภูมิเนี่ยอยากจะบอกว่าสนามบินก็ยังไม่มีใครนะครับ ช่วงเนี้ยตอนเนี้ยไปประมาณกลางเดือนกุมภาของปี 2565 นะครับ หรือ 2022 นั่นเองนะก็คนก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับ ก็ยังไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าทริปนี้จะเป็นยังไงกันบ้างก็นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันสวิตเซอร์แลนด์ครับผม เย้แต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยอย่างนี้ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ มาถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั่งเครื่องบิน2ต่อนะครับแวะที่ดูไบนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เมืองที่ชื่อว่าลูเซิร์นนะฮะ ก็ จริงๆแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าวันนี้ไม่ใช่จุดหมายหลักลูเซิร์นไม่ใช่จุดหมายหลักของเรานะครับ เพราะว่า ลูเซิร์นเนี่ยนะครับเป็นทางผ่านนะครับ base ของเราจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ interlaken นะครับ เพราะฉะนั้นเราแวะพักกันเฉยๆนะครับ ก็เลย ก็สวยน่ารักดีมากๆนะครับ ตอนนี้เราเพิ่งลงรถไฟมาเลยนะครับ ก็คือนั่งรถไฟจากสนามบินนะครับ มาถึงที่ ลูเซิร์นนะครับ นี่ก็มาถึงเลยนะครับ ถึงเสร็จก็ไปฝากกระเป๋านะครับ ที่ฝากกระเป๋าเจ๋งมากนะครับอยากจะบอกว่ามันมีที่ฝากกระเป๋าสำหรับสาย backpack อย่างเราเนี่ยนะครับ สามารถฝากกระเป๋าได้เลยนะฮะสบายมากชิลมากๆนะครับ โอ้ยหนาวนะครับอากาศตอนนี้ประมาณ 5 องศานะครับ น่าเสียดายนิดนึงนะครับ วันนี้ สภาพภูมิอากาศไม่ค่อยเป็นใจเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ ฝนตกตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่ลงเครื่องมานะครับ ตั้งแต่ที่ซูริกจนไปถึงลูเซิร์นเลยนะครับ ก็ ค่อนข้างเย็นแล้วก็หนาวนะครับ ถ่ายรูปก็มัวๆนิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ บรรยากาศของเมืองลูเซิร์นจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับเราเดินอยู่บนสะพานไม้ชาเปลนะครับ ที่อยู่ในเมืองลูเซิร์นนั่นเองนะครับ ซึ่งตามประวัติแล้วเนี่ยสะพานไม้ที่นี่นะครับ เป็นสะพานไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปนะฮะ มีอายุ หลากหลายร้อยปีเอาอย่างนี้ดีกว่าผมจำตัวเลขไม่ได้ว่ากี่ร้อยปีนะครับ ก็ หลายร้อยปีนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าโครงสร้างของที่เนี่ยนะครับ เป็นโครงสร้างที่ ขึ้นได้ชื่อว่าเป็นสะพานที่เก่าแก่ติดอันดับของโลกด้วยนะครับนี่ไปอ่านวิกิพีเดียมาเรียบร้อยนะครับ ข้อมูลแน่นมาก นะฮะ เชื่อว่าถ้าวันที่ฟ้าใสๆเนี่ยนะครับ ข้างนอกเนี่ยก็จะสวย กว่านี้เยอะนะฮะ แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ ตุน ก็จะมีเห็ดมีห่านไม่ใช่เห็ดมีห่านนะทุย ก็จะมีห่านนะครับ บินลงมาตลอดนะครับ บรรยากาศดีบรรยากาศดีนะครับ เนี่ยนะคะข้างหลังโหฝน นะฮะก็อย่างที่เห็นนี่นะครับ จะมีโครงสร้างของมันปราสาทนะครับ แล้วก็เป็นสะพานไม้นะครับ ระยะทางประมาณ 270 เมตรนะฮะ ก็นะครับใครผ่านมาลูเซิร์นก็อย่าลืมนะฮะสะพานไม้ชาเปลนะครับหาไม่ยาก อยู่บริเวณกลางเมืองเลยนะฮะก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่จำเป็นสำหรับประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เนื่องด้วยที่ถ้าใครที่จะเดินทางเนี่ยเนาะเราก็จะเดินทางด้วยรถไฟซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้น การฝากกระเป๋าจึงเป็นสิ่งสำคัญนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันเน่เครื่องนี้ครับผม เป็นตู้ฝากกระเป๋านะฮะ ก็คือหลักการทำงานของมันก็ง่ายมากเลย ไม่มีอะไรมากนะครับ ดูไซส์กระเป๋า S M L ไม่มี M นะรู้สึกจะไม่มี M จะมี S L XL แล้วก็ 2XL นะครับ คือเราฝากไว้แล้ว จริงๆก่อนหน้านี้เราฝากไว้แล้วนะครับ ขั้นตอนง่ายๆก็ไม่มีอะไรนะครับ มาถึงปุ๊บ เรากระเป๋ายัดใส่เข้าตู้เลยนะ ก็ดูเลยว่าเราของเราไซส์ไหนนะครับ มาถึงปุ๊บเราปิดปั้ง เนี่ยมันจะล็อกนะครับเสร็จเขาจะให้เรามาจ่ายตังค์นะฮะซึ่งที่ผมจ่ายไปอ่ะผมใช้ไปโดยบัตรนี้ เดี๋ยวบังเลขไว้ก่อน บัตร SCB Travel นะครับ เพราะว่ามันจะเป็น Pay as you go อย่างเงี้ย มันจะเป็น PayWave ไม่ใช่ Pay as you go มันจะเป็น PayWave นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ PayWave เนี่ยในการตีดมันก็จะคิดเงินได้เลยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกนะครับ หรือเป็นบัตรอะไรก็ได้ที่เป็น PayWave อย่างเงี้ยครับ มีสัญลักษณ์อย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยนะครับ เป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ เนี่ย นะฮะ เราก็ตีเข้าตรงนี้แป๊บเดียวก็จะได้เลยแล้ว เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่เป็น QR code นะครับ ซึ่งมารับกระเป๋านะฮะ ซึ่งตอนนี้เรามารับกระเป๋าแล้วนะครับ ค่าเช่ากระเป๋าเนี่ยไซส์ L เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9 สวิสฟรังก์นะครับ หรือประมาณ 200 กว่าบาท 270 300 อ่ะปัดไปนะครับ ก็จะมีไซส์ XXL XL ก็ 9 10 11 12 แล้วแต่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามารับกระเป๋ากันนะฮะ อันนี้ก็ยกเลิกไปนะครับ เรียกภาษาอังกฤษนะครับ ตกใจหมดเลย ปลามาไอแถวนี้ นะครับภาษาอังกฤษนะครับ อันเนี้ยถ้าเรามาฝากเนี่ยเราต้องกด deposit นะครับ แต่ตอนนี้เรามารับกระเป๋า เพราะฉะนั้นเรากด collect นะครับ เห็นไหมเขาก็จะให้เราสแกน QR code นะครับนี่เราก็เอา QR code เข้าไปสแกน กระเป๋าจะเปิดแล้วนะฮะนี่ใบแรกของเราได้มาแล้ว นะครับ ของพี่อิวนั่นเองอันนี้ เราฝากไว้9เหรียญนะครับ ก็จะได้มาแล้ว1ใบ นะครับ ก็ต่อไป ใบที่2ใบที่3ใบที่4นะครับ เพราะฉะนั้นก็ วิธีนี้ง่ายมากนะครับ เราก็สามารถไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้ในสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็เอากระเป๋ามาฝากไว้ที่สถานีใหญ่ๆอย่างลูเซิร์นที่นี่นะครับผม ฝากไว้นะฮะเป็นอีกหนึ่ง ช่องทางที่จะสามารถเดินตัวปลิวไปเที่ยวในเมืองต่างๆได้ในสวิตเซอร์แลนด์ครับผม ครับที่คุณหนูฮะ ตากฝนนะโอ้โห โอ้โห ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เมืองเบิร์นแล้วนะฮะ ตอนนี้เราอยู่จุดเช็คอินหลักของเมืองเบิร์นนะครับ ที่ชื่อว่า Zytglogge นะครับ เป็นนาฬิกาที่เป็นเหมือนดาราศาสตร์ของโลกเลยนะเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นเหมือนต้นกำเนิดนาฬิกาดาราศาสตร์ อะไรอย่างนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ แต่จะบอกว่าตอนนี้สิ่งที่มันแย่เลยก็คือ ฝนมันตกหนักมากนะครับ แล้วก็หยุดแล้วก็ตกแล้วก็หยุดตลอดเวลานะครับทำให้ ยากแก่การทำ vlog มากๆนะครับ เพราะฝนตกตลอดเวลานะครับ แล้วกล้องเมื่อกี้ก็เปียกยับไปหมดเลยนะครับ หลังจากนี้ดีกว่าฮะ เราจะไปที่เมืองที่ชื่อว่าเมืองทูนนะครับ ไปล่องเรือกันนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไงนะ ก็คือตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เละตุ้มเป๊ะไปหมด อ่ะ เก็บบรรยากาศไปก่อน ก็ถ่ายรูปกันนะครับ ข้างหลังนี้นะฮะ จะเห็นได้จากเสื้อผมเปียกไปหมดแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองทูนเนี่ยครับ ตอนนี้ไม่ไหวละ นะฮะ ทุกคนครับ เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นแล้วฮะ เมื่อกี้ใช่ไหมที่ผมบอกว่าเรามาจากเมืองที่ชื่อว่าอะไรนะ เมืองเบิร์นนะครับ ตอนนี้เรา มาอยู่ที่เมืองทูนแล้วนะครับ ปัญหาก็เกิดขึ้นก็คือ เรือปิดแล้ว <laughs> ที่ผมบอกว่าเราจะมาล่องเรือกันนะครับ ตอนนี้อย่างที่เห็นข้างหลังเนี่ยนะครับ ช็อปข้างหลังเนี่ยก็ เรือก็ปิดเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้เช็คก่อนว่าที่เรามาที่เนี่ยเราจะต้องเช็คตารางเรือนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเรือมันจะออกแค่ประมาณรอบถึง2รอบประมาณเนี้ยนะครับ ก็คือจาก interlaken เนี่ยนะครับมาที่ทูนเนี่ยรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จากทูนเนี่ยกลับไปอีกรอบหนึ่ง คือมันจะมีแค่ตกวันละรอบเท่านั้นนะครับที่ท่าเรือที่เนี่ยนะครับ ของ BLS เนี่ยเขียวๆเนี่ยนะครับ ข้างหลังผมเนี่ย นะฮะ ก็ทำให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ก็คือ วันนี้เราจะไม่ได้ล่องเรือนะครับ แต่ก็ยังโอเคนะครับ เพราะว่าเราวางแผนไว้ก็คือ เรามี free day ประมาณ2วันนะครับ แล้วจริงๆแล้ววันนี้แผนเราก็ถูกปรับไปเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักมากนะครับ เมืองเบิร์นก็ฝนตกนะฮะ เราเลยไม่ได้เดินไปไหน เรากินอาหารเสร็จเราก็กลับมาที่เมืองทูนหวังว่าจะมาล่องเรือ นะครับ ก็ยังไม่ได้ล่อง เพราะปิดแล้วนะครับ แผนต่อไปของวันนี้ก็คือเราจะกลับไปที่เมืองที่เราอยู่นะครับ ซึ่งก็คือ interlaken นะครับ ก็ไปเก็บ interlaken ให้ครบเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ กับการที่ เรามาเที่ยวในครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็แค่รอเวลานะครับ เพื่อ ที่จะ กลับไปยังเมือง interlaken นะฮะ ก็เตือนไว้นะครับ สำหรับใครที่จะมานะครับ ก็คืออยากให้เช็คดีๆ ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงเช็คแหละนะครับ แต่เพียงแค่ตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้เช็ค อะไรตรงนี้เพราะคิดว่าหลายๆอย่างที่เห็นก็คือเรือมันจะออกตลอดเวลาใช่ป่ะอันเนี้ยก็ไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวกลับไปเดิน interlaken นะครับแล้วเดี๋ยวเอา free day ที่เหลือเนี่ยวันว่างที่เหลือที่เราเว้นไว้เนี่ยค่อยล่องเรือนะครับเพราะว่า อยากจะบอกว่าอีกหนึ่งไฮไลท์ของ interlaken มาทูนเนี่ย นะครับก็คือการล่องเรือนะครับในโซนนี้ไฮไลท์เลยก็คือการล่องเรือเนี่ยเราจะมาขึ้นท่าเรือข้างหลังตรงนี้นะครับจะเป็นเรือลำใหญ่ๆ ที่เห็นในละครไทยหลายๆละครอ่ะนะมันก็จะมาขึ้นตรงนี้กันนะครับก็ล่องจากเนี้ยไป interlaken เวสนะครับหรือ ถ้าใครที่พัก interlaken แล้วนะครับอยากจะมาเมืองทูนเนี่ยผมแนะนำว่า ให้นั่งเรือนะครับเรือจะออกประมาณ 10-11 โมงประมาณนี้นะครับจากที่ interlaken เนี่ยมาที่นี่นะครับก็เช็คตารางดีๆเพราะอาจจะมีเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็ใครอยากมาทูนให้ล่องเรือมาเลยนะครับจาก interlaken นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง ไฮไลท์นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง ข้อมูลสำคัญนะครับให้เพื่อนๆที่จะมาเที่ยวที่ทูนเนี่ยได้รับรู้กันนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูรอบๆเมืองทูนนะครับเป็นเมืองเล็กๆเมืองท่าเล็กๆนะครับเมืองทะเลสาบเล็กๆก็เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเจอกันที่ interlaken ครับ คอนเทนต์ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาในย่านของชุมชน ที่เมือง interlaken นี้นะครับเดินจากกลางเมืองมาหน่อยนึง เดินมาริมน้ำริมแม่น้ำของบริเวณ interlaken นะครับ ก็คือเพื่อเราจะมาหา ร้านอาหารที่ดังมาก ผมดูใน Google มาเนี่ยต้องบอกว่า คน ไหนคนเนี่ยนะครับ พันรีวิวพันกว่าคนใน Google นะครับให้ 4.4 เต็ม 5 เฮ้ย 4.7 ให้ 4.7 เต็ม 5 นะครับซึ่งเขาดังมากนะครับแล้วก็มีแต่คนชมมากๆซึ่งอาหารที่เราไปกินวันนี้ก็คือ อาหารเกาหลีครับ <laughs> มาถึง interlaken มาถึงสวิตเซอร์แลนด์ มากินอาหารเกาหลีมื้อแรกที่เป็นแบบ local นะครับพอดีเมื่อวานเรากินกันเป็นแบบ แซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยนะครับจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วตอนนี้เราถึงแล้วฮะ นี่ ร้านเกาหลีของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าอาหารเกาหลีที่นี่ เป็นยังไงนะครับจะอร่อยสมคำล่ำลือไหมนะฮะมีเมนูในใจไว้แล้วแหละนะครับก็เดี๋ยวไปดูกัน ซึ่งเดินมาเนี่ย ไม่มีคนเลยแล้วคนน้อยมากๆกลางเมืองตอนนี้เวลาเป็นเวลาประมาณ 5:30 นะครับ คนก็น้อยมากน้อยแบบน้อยจริงๆอะนะครับ เฮ้ย ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า อาหารเกาหลีจะเป็นยังไงนะฮะ อิ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ พุงกางมาก นะครับ เรียบร้อยนะฮะสำหรับอาหารเกาหลีร้านอารีอาเรอารีอาเรร้านน่ารักมากนะครับ อย่างที่เห็นไปแล้วก็ อาหารทุกอย่างโอเคนะครับ ถือว่าเป็นเกาหลีที่อาจจะไม่ได้จัดจ้านเหมือนประเทศไทยนะครับ หรือเหมือนที่เกาหลีเอง แต่ก็ถือว่านะครับได้ลิ้มรสเกาหลี แล้วก็มีเนื้อมีอะไรอย่างเงี้ยมีข้าว ก็ถือว่าได้กินของทอดๆย่างๆ ซึ่งอาจจะหายากสำหรับที่สวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งถ้าปกติเนี่ยก็จะเป็นพวกสเต็กไปเลยนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นอะไรที่เราคุ้นเคยนะครับ ก็ถือว่าเติมพลังงานได้ดีนะครับ หลังจากนี้ก็จะกลับที่พักกันนะครับ ก็ไปเตรียมตัวสำหรับคืนพรุ่งนี้ ไม่สิ ไปเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็จะมีกิจกรรมอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวขอเช็คบิลนะครับ แล้วเดี๋ยว ไปดูกันว่าหลังจากนี้เราจะไปไหนนะฮะ นี่นะครับคือสถานีนะฮะที่เราจะต้องมาเปลี่ยนนะครับ เพื่อไปไอเซลวอลนะครับ เราขึ้น103นะครับจาก interlaken นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนที่สถานีนี้นะครับ สถานีโบริเกนซีนะครับ นี่ข้างหลังผมนี่นะครับ แล้วก็ต่อ103เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งเส้นตรงเนี่ย เส้นตรงเนี่ยนะครับ ตรงมาจากนู่นแล้วก็วิ่งเส้นตรง นะครับ ยาวเลียบทะเลสาบไปจนถึงไอเซลวอลเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี่อ่ะ เราถาม Tourist Info เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เขาก็บอกว่าให้มารอตรงนี้นี่นะครับ นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ ตรงยาวนะฮะ ไปไอเซลวอลกันนะครับ แล้วก็วันนี้ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะมีเขาเรียกว่ากิจกรรมพิเศษอ่ะเมื่อวานเราเช็คสภาพอากาศเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ไปทำ Tourist Information ที่ Interlaken มานะครับ วันนี้ถ้าฟ้าเปิดอาจจะได้มีกิจกรรมพิเศษที่เราไม่ได้วางแผนมาล่วงหน้านะฮะก็เดี๋ยวดูกันว่าจะได้ ทำกิจกรรมพิเศษนั้นหรือเปล่านะฮะแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปไอเซวอลก่อนครับ ตอนนี้ก็มาถึงเมืองไอเซวอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือเป็นเมืองแบบเล็กๆ น่ารักมาก น่ารักแบบน่ารักมากนะครับ ทะเลสาบข้างหลังผมนี่ก็แบบ กว้างใหญ่ สวยงาม สวยจริงๆอะนะครับ แต่อยากจะบอกว่าตอนนี้มันเหมือนประมาณว่า นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็จะเป็นแบบชาว Asian พวกเราเนี่ยแหละ นะครับ เอเชียล้วนๆเลยเนี่ยน่าจะเป็นเวียดนามนะครับ ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะฮะ ส่วน ถ้าตัวเมืองเนี่ยเมื่อกี้ลงมาไม่มีคน ผมเจอคนอยู่3คนนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะฮะ หลังจากนั้นไม่เจอใครเลย <laughs> นะฮะ ในบ้านยังไม่เห็นคนเลยผมลงมานะครับ เจอแบบ ฝรั่ง3คนนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยหลายๆที่เนี่ย มันเงียบเหงาลงไปมากๆนะครับ แต่ก็ ถ้าใครพอมีเวลานะฮะก็อยากให้รีบมากันนะครับ ก็คือเราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาติที่แบบ เต็มๆอย่างนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวพาเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเมืองอาเซวอลครับ หลังจากลงรถบัสนะครับ เราก็หันหน้าออกจาก Tourist Information หรือว่าหันหน้าออกจากป้ายรถบัสนะครับ แล้วก็มองมาทางซ้ายนะครับ เดินเลียบทางมาเรื่อยๆนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินไปอีกหน่อยนะครับ เพราะว่า จะได้เห็นด้านหน้านะฮะ จุดเช็คอินของไอเซวอลเนี่ยนะครับ ชัดๆเลยนะ นี่ ข้างหลังผมนะฮะ แต่ก็เงียบมากนะครับ เนื่องด้วยนอกจากโควิดแล้วหนึ่งเนี่ยนะฮะอย่างที่กล่าวไปนะครับสองก็คือ วันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะครับ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะครับทำให้แบบว่านักท่องเที่ยวที่เป็นชาวสวิตเองเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่เยอะนะครับเรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยด้วยนะที่พูดติดๆขัดๆนี่ไม่ใช่นะหนาวแล้วก็มือแข็งนะครับ ช่วงนี้ที่เรามาเนี่ยก็มีเรื่องของรัสเซียยูเครนด้วยนะครับ มีเครื่องบินขับไล่ด้วยอะ หวังว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนเราอยู่นะ ยังไงก็ให้เรากลับ ประเทศไทยไปก่อนนะฮะ